สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับง่ายๆในการดึงเส้นดำหรือว่าที่เราเรียกกันว่าขี้กุ้งออกแบบง่ายๆนะคะ เพราะบางคนเนี่ยเวลาซื้อกุ้งมา ถ้าเกิดว่าเราต้องการเอาเส้นดำออก แต่ว่าเราก็ต้องการที่จะนำกุ้งไปทำอาหารทั้งตัวแบบนี้มันก็จะยากนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับง่ายๆมาฝากกันค่ะ หลายๆคนนะคะก็จะบอกว่าใช้วิธีนี้สิ เตรียมไม้จิ้มฟัน เสร็จแล้วก็ให้ค่อยๆงัดกุ้งตรงนี้นะคะ แล้วก็ดันขี้กุ้งเขาออกมาแบบนี้ เนี่ยก็จะสามารถดึงได้ แต่จริงๆมันดึงได้จริงนะคะ แต่ทีนี้มันจะทำให้ตัวกุ้งไม่สวย ตัวกุ้งเละเนี่ยบางทีก็ดึงไม่ออกแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เราต้องไปงัดตรงข้ออื่นของเขา เพื่อที่จะให้ขี้กุ้งเขาออกมานะคะ ตัวเนื้อกุ้งอ่ะมันก็เลยจะไม่ค่อยดีนะ แบบนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาดูเคล็ดลับของพี่ขวดค่ะขี้กุ้งจะออกมาทีเดียวยาวเลยเนี่ย เห็นไหมแบบนี้ถ้าเราดึงแล้วมันไม่ออกมันจะเป็นเนื้อยุ่ยๆหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับแรกกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็จะมีตรงแหลมๆแบบนี้นะ ให้เราตัดออกค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเวลาเราไปล้างหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันจะแทงมือเราได้นะ ก็ให้เราตัดตรงนี้ออกก่อนเลยค่ะ หนวดนะคะ ใครที่ไม่ชอบให้เขามีหนวดมาเกะกะเราก็สามารถตัดออกได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ และสำหรับวิธีแรกนะคะ ให้ทำแบบนี้นะ ให้เราจับกุ้งให้แน่นๆนะคะ ก็คือส่วนหัวกับส่วนลำตัว เสร็จแล้วให้เรางัดเขาขึ้นนิดนึงแบบนี้ค่ะ นี่นะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่าเขาจะมีพวกตรงนี้ออกมาแล้ว ทีนี้ให้เราเตรียมบีบเลยค่ะ พอเราบีบเขาออกมาได้แบบนี้นะคะดึงเลย นี่นะ จะเห็นเลยนะคะว่าขี้กุ้งออกมายาวแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กุ้งที่ยังเป็นตัวแบบมีเปลือก แล้วก็เราสามารถดึงขี้กุ้งออกมาได้แบบยาวเลยนะ ไม่มีขาดตอนเลยค่ะ มาดูกันช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือจับที่ตัวแล้วก็ที่หัว เสร็จแล้วให้เรางัดเขาแบบนี้ค่ะ แล้วก็บีบเขาขึ้นมาแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เราดึง เนี่ยมันจะดึงออกมาได้ยาวแบบนี้เลย เห็นไหม ทีนี้เรามาดูวิธีที่สองกันบ้างนะคะ สำหรับวิธีที่สองนะ บางคนอาจจะไม่เก็บในส่วนหัวไว้นะคะ ตรงนี้นะ แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาตัดกลีกุ้งเขาหรือว่าไปตัดหนวดนะคะ ก็ให้เราทำแบบนี้ค่ะ เตรียมกรรไกรมา เสร็จแล้วให้เราตัดเขาออกแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าส่วนหัวเนี่ยเราไม่ใช้อยู่แล้ว ก็จะตัดเขาแบบนี้เลยนะ ก็ให้เราบีบส่วนนี้ออกมานะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงเขาออกมาได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเห็นว่าเราก็จะได้ขี้กุ้งออกมา ยาวเสมอตัวเขาเลยนะ หลุดออกมาทั้งเส้นเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูวิธีที่สามนะคะ สำหรับวิธีที่สามจะมีตัวช่วยนิดนึงค่ะ ให้เราหาหลอดที่ปลายหลอดเป็นแบบแหลมๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นหลอดที่ดูดชานมไข่มุกก็ได้นะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะสามารถนำมาดึงขี้กุ้งออกได้แบบง่ายดายเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ให้เราเอาปลายหลอดงัดเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ควักเขาขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้เราค่อยๆดึงออกมานะ ขี้เขาก็จะออกมายาวแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้กุ้งเป็นตัวสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าเราจะนำไปทำเมนูอบวุ้นเส้น นำไปอบเกลือนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ โดยเราก็ดึงเส้นดำออกแล้ว เวลาที่นำไปประกอบอาหาร ก็จะรู้สึกว่าสะอาดทานกุ้งได้อร่อยนะคะ ไม่ต้องมีอะไรติดใจว่า เอ๊ะ ดึงขี้กุ้งออกหรือยัง เพราะว่าไม่ได้แกะเปลือกนะคะ และก่อนที่เราจะนำกุ้งไปประกอบอาหารนะคะ เราก็จะต้องมาล้างกุ้งกันก่อนค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำเกลือป่นสักหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ขยำขยำเขาเลยค่ะ แล้วเราก็จะแช่ไว้แบบนี้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เพื่อล้างเชื้อโรคฆ่าเชื้อโรคนะ เราก็จะได้นำกุ้งไปประกอบอาหารได้อย่างสบายใจค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ และนี่ก็เป็น สาม เคล็ดลับง่ายๆในการที่เราจะดึงขี้กุ้งหรือว่าไส้ดำนะคะ ออกอย่างง่ายๆ โดยที่ตัวกุ้งจะยังคงอยู่สวยงามแบบนี้นำไปประกอบอาหารอะไรก็ได้ทันทีค่ะ อย่าลืมลองทำกันนะคะ